สวัสดีครับผม Nutsamma ครับและตอนนี้เราอยู่กันที่เกาะสีชังนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่
สีชังเกาะสีชังค่ะทุกคน
มากันที่แรกครับผม เจ้าพ่อเขาใหญ่ ศาลเจ้าแม่กวนอิมครับ ปะเจ้าพ่อเฮงเจีย เจ้าพ่อเฮงเจีย เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในกัน Let's go ป่าต้น
ไป
พร้อม
ไม่
เอ้า
ไปตอนนี้เราจะขึ้นบันไดไปจุดสูงสุดของวัดนะครับ เอาละ
นี่นะครับ รีวิวไอติมบนเกาะสีชัง อันนี้เป็นถ้วยกรอบ อันนี้เป็นเนื้อไอติมนะครับผม
โอ้โห
เวลาเขากินเขากินกันอย่างนี้ โอ้ดูดิดูดิ
เหนียวด้วย ฉีกยังไม่ขาดอ่ะ
<laughs>
เขากินกันอย่างนี้ครับทุกคน เขาที่สุดยอดครับ ไปไปกันต่อครับดูวิวตรงนี้สิ มันจะดีกว่านี้ถ้าไม่มีไอ้สามตัวนั้น เห็นใช่ไหม น่าจะรู้เลยนะว่าเป็นใคร ผมบ้าแล้วเนี่ย คือวิวคือดีมากอะเสียงแบบอ๋อสุดยอด peaceful
ไปนั่ง
นี่มันสุดๆไปเลย
ไปนั่งพับเพียบ
ใช่ไหมต้น
ใช่
คิดว่าไงกับที่นี่
สวย
แค่นั้น
ใช่ สวย
อ๋อ peaceful มันมันเรียกผมอ่ะทุกคน
เสียงแม่งโคตรดัง
เออ
<laughs>
หน้ามีโบกมือด้วย อ๋อผมชอบที่นี่มากๆเลย บรรยากาศแบบสุดยอดมาก สดชื่น แล้วคือวันนี้แดดไม่แรงด้วยอ่ะ เดี๋ยวเราจะลงไปเดิน ตรงนู้นกัน ไป ลงไปเดินกันดีกว่าต้น ไป วิวตรงนี้เป็นไงบ้างวะ
ฮะ
วิวตรงนี้เป็นไงบ้าง
ดีเลยเพื่อนดีเลย อะไรของแม่งวะ
อ้า สุดยอด
ลมมันโคตรน่ากระโดดเลยอะ
ไอ้สัตว์ แทนเกินไป
ต้นเราไปเดินตรงนู้นกัน ตรงนู้น
แขนกับผอมนี้ไม่เดี๋ยวเราวิ่งเราตรงนี้เลย
บรรยากาศนี่คือสุดยอดมากผมยังชอบเลย
เรานี่เดิน เดินคุ้มมากเลยนะ
อืม แทน
เบาหวานขึ้นทุกคนเบาหวานขึ้น
เออเริ่มหงุดหงิดแล้วน้ำตาลแม่งไม่พอ
ไปก่อน
โอเค
เฮ้ย เฮ้ย
จากมุมนี้นะ มึงจะอยู่ตรงหินนั้นพอดี
ไปเดินไป
ไอ้เหี้ย
โหบรรยากาศโคตรสวยอะ
เอ้ยเราขึ้นถึงเอ้ยเดี๋ยวขึ้นนั่นก็ไม่ไหวละขึ้นนี่แหละ
เดินไป
นี่ครับเพื่อนมา
อุ้ย เฮ้ย
บรรยากาศสวยมากทุกคน
โห อ๋อลงนี่เหรอ
ผมชอบบรรยากาศแถวนี้มาก
ชอบบรรยากาศ
ชอบใช่บรรยากาศ
เฮ้ย แต่
คนโอ้โห ดูดิต้น คือ ทางซ้ายนี่คือสวยมากอะ <sighs> ทำไมเราต้องมาเดินทางที่แบบคนเขาไม่เดินกันวะ เดินอยู่บนไอ้แท่นนี่อันเดียว
โห ไอ้เชี่ย
อันตราย
แม่งโคตรแบบ
ทุกคนฟังเสียงคลื่นดิ
โคตรสุดอะ
อ๋อ ไม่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 ใช่เสียงคลื่น ดูก้อนเมฆดิ
ไอ้นัทลงไปว่ายน้ำดิ
ครับ และนี่คือวิวที่จะเห็นต่อจากนี้ โคตรปีฟู ป่ะเดี๋ยวเราไปสถานที่ต่อไปกันดีกว่าครับทุกคน เจอกัน ไอ้ปลายเปียกแล้วครับ ผมขอลงแค่นี้แล้วกัน เฮ้ยเอาเอาโทรศัพท์มันออกก่อนไอ้ต้นเอาโทรศัพท์มันออก เอาโทรศัพท์เอาโทรศัพท์มันออก เอาไอ้ปลายอะ
กูจะเอาใส่แทนแล้วเว้ย
เฮ้ยอยากเล่นน้ำอ่ะ
ใครทำกู ใครทำกู
ไม่มี
มึงเหรอ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ไอ้เหี้ยไม่ใช่ทาง
ใครทำกู
ทีเดียวไป
อุ้ย
โอ้
หมดเลย
ยเอาละครับเอาละครับ ต้นเอาไอ้เอาไอ้ไปเอาไอ้ไปอีก เอาไอ้ไปอีก โอ้
ไปคู่เลยเหรอ
เนี่ยเขาเรียกว่าอยู่ไม่เป็น
เอ้าไปคู่เลยเหรอวะ
ไปคู่เลยว่ะต้นต้นขอช็อตเด็ดขอช็อตเด็ดต้น
แรง แรงไม่ค่อยเยอะเลยต้นอ่ะ
เอาอีกต้นเอาอีก
เปียกแล้ว
เอาเป่า เอาเป่าตังมาเป่าตังฝากกู
ไม่เอาแล้ว
กูว่าจะ
ไอ้เหี้ยเล่นบนข้างบนจะเปียกไหม
เฮ้ย
ไม่ต้องมาแทน เอ้าไอ้แทนไหนบอกไม่เล่น
เอ้าใครไม่เล่นวะ
ชุดเปียกนะเนี่ย นี่ขนาดยังไม่ได้ลงนะ แต่กล้องผมไม่กันน้ำมาเสียดาย
เฮ้ย
ต้องโกโปรแล้วแหละสักตัว
นาฬิกาด้วยเฮียหมดเลย
หาสปอนเซอร์ซื้อ GoPro
รีบฝากซะก่อนที่มันจะไม่ได้
ไม่มีของเปลี่ยน
เร็ว เร็วไอ้ต้นเร็วฝากเร็ว
ฮะ
มึงอุ้มปไปมึงก็ไหว
ไม่ให้มันฝากของไง
เอาละถอดของเรียบร้อยหมดแล้ว ตัวเปล่าตัวตัวนะครับมวยจังหวะนี้
เอาเปล่ากลัวมึงใครจะลงทะเลมาดิ
เออ
อ้าว
เอาดิท้ากันอย่างนี้ครับ เอาแล้วครับเริ่มจากแทนนะครับเข้าไปเป็นฝ่ายผลักต้นต้นไม่ยอมต้นยื้อต้นยื้ออยู่ต้นยังยื้ออยู่
โอ้ยมองอะไรไม่เห็นละ
จะเป็นยังไง พักเหนื่อยพักเหนื่อยกัน
เอางี้ดีกว่า เอา ไอ้เหี้ยแว่น
เฮ้ยเอาแล้วครับเหมือนจะมีการเปลี่ยนเป้าหมายกันเกิดขึ้น ไปอยู่กันตรงนู้นโบกมือสองคนครับผม แต่ผมไม่อยากลงอะ เออแม่งเปียกกันทุกคนแล้วเนี่ย ชุดก็ไม่มีเปลี่ยน เหลือเมย์แล้วนะ
ไม่เอา
เหลือเมย์แล้วนะเป็นไงบ้างไป
เป็นไงบ้าง
ฮะ
เป็นไงบ้าง
มัน
ไอ้เกลือเกลือช่วยอะไรมึงไหมเนี่ย
จริงๆ จริงๆก็กะจะไม่เล่นน้ำหรอกแต่สุดท้ายมันก็ลงกันไปหมดนู่นแล้ว
ไป
ไปเร็ว มันดูสนุกจังอ่ะ
กระทืบซ้ำกระทืบซ้ำ
เฮ้ยแทน เฮ้ยอย่า
โอ้โหยังเค็ม
เรียบร้อยไม่รอดสุดท้ายก็เปียก
ไหนๆก็เปียกแล้ว
ไปลง
ไอแดนกูเปียกหมดแล้วว่ะ
เฮ้ยมีเรือด้วย บานาน่าโบ๊ท
ไอ้เมย์มึงทำกูเปียกอ่ะ ทำกูเปียกหมดแล้วเว้ย
เอาละเกิดการฉุดกระชากกันเกิดขึ้นอีกแล้ว เรียบร้อย เกม ครบทุกคนแล้วเปียก
ไม่ครบ
ไม่ไม่ไม่กล้องกล้องต้นกล้อง
กล้องแล้วไงใครแพ้
เอ้ยใจเย็น
จะกี่บาทเชียววะ
เอ้ย โอ้ยายายา
โอ้ยแบบตานะ
ดูสนุกกันจังวะ อยากลงน้ำแต่ตอนนี้แดดเริ่มแรงแล้ว อยู่ๆแดดก็กลับมาแรงเฉย ก่อนที่ผมจะตัวดำไปกว่านี้เพราะผมไม่ได้ทาครีมกันแดดขออนุญาต ขึ้นดีกว่าไหม เราจะขึ้นดีกว่าไหม แต่มันเล่นกันสนุกจังเลยวะ ไปเล่นกันพอหอมปากหอมคออ้าวอ้าวอ้าวลงมาทำไมนั่นน่ะ ไป พอแล้วแค่นี้พอ